อ่า ทำไมกูต้องอาด้วยวะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ <laughs> เออนะฮะสวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่คริสต์มาสกูหายไปเลยนะ แต่คลิปล่าสุดที่ลงก็คงจะคริสต์มาสอะมั้งนะครับ ปีใหม่ก็ค่อนข้างขี้เกียจนะครับ แล้วก็ อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยนะครับ ดูการ์ตูนอนิเมะแล้วก็ดูหนังข้ามปีกัน เร้าใจจริงๆ โอเค ไม่ต้องจะไม่ต้องเล่าให้ฟังก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ ถึงจะผ่านมาไม่กี่วันแต่ผมก็รู้สึกว่าปีนี้ก็คงจะชิบหายเหมือนปีที่แล้วเลย ไม่ได้ปากหมาแต่มันจริงนะ เออ อาจจะมีอะไรดีมากขึ้นก็ได้นะครับ โอเคเรานอกเรื่อง ก็ ขอสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ อยู่กับเกม Primitive Primitive อะไรสักอย่าง อืม ใช่มันชื่อเกมอะไรวะ เออ Primitive นั่นแหละครับ มันชื่อเกม Primitive อะไรสักอย่างอะเดี๋ยวผมนึกออกผมก็บอกเองอะนะครับ เป็นเกมใน อาร์ พี จี เลยเนี่ย <laughs> กูบอกเลย มันเหมือนเกม อาร์ พี จี เลยนะครับ เออ มีอัปเกรดตัว อัปเกรดของ แล้วก็ เนี่ยอัปเกรด เอ่อ พวกของต่างๆนะครับ แล้วก็ผจญภัย ไปตามเกาะยิง สัตว์หน้าโง่ทุกชนิดที่อยู่บนเกาะ นะครับ โดยการที่เรานั้นกดคลิกแค่นั้นเองนะจ๊ะ Primitive อะไรสักอย่างอะ ใช่ มันติดตรงลิ้นอะแต่พูดไม่ออกอะเดี๋ยวน่าจะดูชื่อคลิปน่าจะรู้แล้วนะครับ มันชื่อเกมอะไรเนาะ นะครับ ก็เกมมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือกดไปอัพของไปเรื่อยตีตีตีอัพของไปเรื่อยมีแค่นี้จริงๆครับ แต่ไม่รู้ทำไม ผมนั่งเพลินกับมันมาสิบกว่านาทีได้ละ เออ มัน สนุกเหรอ มันก็ไม่รู้สนุกก็เปล่าแต่กูก็นั่งเพลินอยู่นะ เออ แล้วก็อัพไปเรื่อยนะครับ อืม ตอนนี้ กำลังวังชากูมีเป็นหนึ่งร้อยละ สุดยอด แล้วก็สู้กับ แรปเตอร์ แรปเติลนะครับ มีระบบ quest ด้วยนะครับ สุดยอด แล้วก็ quest รับ quest มารับเพชร มีระบบกาชาสุ่มของไว้เนี่ย เออ โหเจ๋งอะเกม แล้วก็มีแนะนำ YouTube <laughs> เออ YouTube ช่องที่ cast ด้วยอาจจะมีคลิปกูก็ได้นะ ถ้ากูดังกว่านี้ เพื่อ นะครับ มีระบบการซื้อต่างๆ นี่เป็น เอ่อ อะไรเนี่ย auto click เหรอ บ้า แล้วก็อัปเกรดของ buff ฟรีว่ะ อันนี้ก็ได้เพชรนะครับ เพชรเอามาสุ่มของนะครับ แล้วก็แพ็กเกจการซื้อต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสู้กับ Velociraptor นะครับ จริงๆกูเห็นนานแล้วแหละนะ ไอ้ตรงที่กูน่าจะย่อให้พวกมึงดูแล้วแหละว่ามันสวัสดีสมาคมเนี่ย แต่กูไม่พูดท่านเองเพราะมันระยำเกินไป นะครับ <coughs> มันมีแค่นี้จริงๆครับ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยสู้กับตัว ก็ คือจริงๆอ่ะ อันนี้อันนี้เขาบอกเลยนะ มันเป็นเกมดูเหมือนกาวเว้ย แบบว่า ดูมันตลก มันจะฮาใช่ไหมแบบเอ้ยตัวละครเลยหน้าตาเออเออเออทำอะไรมายิงอะไรเงี้ย แต่นะครับ แต่เลยนะครับ คือช่วงเริ่มเกมเนี่ยที่จะมี cutscene มีเออ เออเป็น begin มาก่อนว่าไอเนื้อเรื่องจะเป็นไงนะครับแม่งน่าสงสารสัตว์ แม่งรันทดสัสๆนะครับ คือไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มันเป็นนักธุรกิจ มันก็เชิงเหมือนทำงานเป็นออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับ มีครอบครัวมีลูกที่ ดีนะครับ อืม ผมไม่ได้อ่านนะ ผมข้ามข้ามไปมีเมียที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างผาสุกนะครับ <coughs> แล้วแม่งขึ้นเครื่องบินเว้ย แล้วนักบินแม่งขับอีท่าไหนไม่รู้ เออ บังคับอีอีท่าไหนไม่รู้ ไปชนกับ เออชื่ออะไรนะ ไอ ไออะไรนะ คิงเหรอ ใช่ไหม ไอที่มันแบบแบบว่าแปลงร่างเป็นเออไดโนเสาร์บินได้นะครับ เออพวก เอ่อแรปไทล์ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ไอตัวที่มันเป็นไดโนเสาร์บินนะครับ ชนปุ๊บปัง เครื่องบินตก เออ และไอ้นี่ก็ตกลงมาที่เกาะประหลาดที่มันมีแต่สัตว์แบบ โบราณนะครับ เออ แล้วจากหนุ่มที่แบบว่าฐานะดีนักธุรกิจอะไรเงี้ย มีผมนะครับ กลายเป็นว่าต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะเพื่อหาเลี้ยงตัวเองแล้วให้ตัวเองกลับไปหาครอบครัวให้ได้ แม่งรันทดสัตว์ เออ จากมีผมแบบโอ้ผมอย่างหล่อนะครับ กลายเป็นหัวเหม่งนะ หัวเหม่งเนี่ยหัวเหม่ง หัวเหม่งไงวะ เออ มันใส่หัวไงวะ นึงนะ กูลืมไปละ นี่นี่อันล่างอันล่างละนี่ กลายเป็นหัวเหม่งเนี่ย เนี่ย แล้วต้องใส่ผมปลอมเนี่ย เห็นปะ น่ารันทดไหมอะ เออ นะครับ ก็ใส่อยู่ใช่ปะ นะครับ แล้วก็อัพไปเรื่อยเออ นะครับ ในเรื่องค่อนข้างจะรันทดนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวผมก็ค่อนข้างเก่งนะครับ ในการเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งนี้ แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละนะครับ ไปเรื่อยๆ มันมีอยู่แค่นี้จริงครับ รับ quest ไป รับ quest รับ quest อืม แล้วก็สู้กับบอส ใช่ใช่มีบอสด้วยนะ แต่ผมไม่ได้สู้มันมาตั้งนานละ สู้ไปสองตัวมั้ง สาม นะครับ ก็ตอนแรกก็จะมีเอ่อ ตัวโลวิต้านะครับ ตัวอย่างเงี้ย นะให้เราสู้ก่อน เป็นสจวต กระจวด แล้วก็มีเอ่ออีกัวน่า ใช่ ไม่ใช่อีกัวน่า กบโกลิอัต มันเป็นกบโกลิแอดเปล่า กบตัวใหญ่นะฮะ กบ โบราณ แล้วก็หมาปู อืม แล้วก็เป็นแรปเตอร์นะครับ ข้ามขั้นเร็วมากอะ่ะ ไม่มีตัวสัตว์ที่ใหญ่กว่านี้เลย แป๊บเดียวก็โดดมาเป็นไดโนเสาร์เลยเงี้ย อัพไปนะครับ อืม นี่ก็สุ่มเหมือนเดิมนะ ผมจะรอห้าสิบอันแล้วกัน มันจะสุ่มได้ห้าอัน มันก็ไม่ต่างกันปะวะ ว้าว ได้ของขวัญด้วยของครับ โอ้สามร้อยเพชร ว้าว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  โอเค เราก็สุ่มนะครับ ซื้อจำนวนมากคืออะไรวะ ห้าร้อย ร้อยอันได้สิบอัน ไม่มีแบบคิดจะลดเลยแบบว่าสุ่มห้าอันเนี่ยเหลือสี่สิบห้าเพชรเนี่ยมันไม่มีอ่ะ มันก็เหมือนว่ากูซื้อสิบอันแต่กดห้าครั้งเนี่ยนะ เออโอเคซื้อสิบอันนะมา ว้าแค่เกมอย่างนี้กูยังเกลือเลยเหรอ ผมเลยไม่อัดเกมที่มันต้องอู้ อู้แบบมีการสุ่มกาชาอะไรเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ได้พระเตี่ยวใช่ไหมพระเตี่ยวเกรดสาม เราจะได้อันนี้อะไรอ่ะอ๋อข้อมือนี่นี่พระเตี่ยว ว้า เซ็กซี่จริงๆเลยนี่โอ้ tier สามว่ะแจ่ม อะไรอ่ะลูกเจี๊ยบเอ้ยน่ารัก ลูกเจี๊ยบ <laughs> น่ารัก เออเออน่ารักดีน่าน่ารักดี โอเคมาเราเอ่อท้าทายบอสไหม ยาย <laughs> ยายอ่ะ โอ้ grandma Jesus โอเคมาเราสุ่มอีกอีกสิบครั้งแล้วกันนะครับ เพื่อความเสน่หา อู้ได้อะไรมาเนี่ย มันชุดไก่ใช่ไหมเนี่ยชุดไก่สกัดเปล่ามันซุปไก่ อ๋อขนเจี๊ยบอันนี้ก็ พระเตี๋ยวเจี๊ยบเอ้ยไอ้นี่สิพระเตี๋ยว อันนี้เสื้อเป็นผ้าผ้าคาดลูกเจี๊ยบ เออมันน่ารักดีนะแต่ถ้าตามหลักความจริงแล้วมึงต้องไปฆ่าลูกเจี๊ยบมาใช่ไหมมึงถึงจะใส่แบบนี้ได้เนี่ย โหดร้ายอ่ะ มาเก็บ อ่ะสุ่มอีกห้าครั้งมา ไม่ไม่ไม่ได้เลยเลยมันก็มีอยู่แค่นี้นะเกมเนี่ยโอเคมาสู้กับบอสกันกับคุณยาย Velociraptor เอ้ยมีขี้ด้วยแหมไม่ใช่กูต้องตกใจที่มัน one shot ได้นี่สิ เออดูใหญ่มากเลยโอ้ ขี้ก้อนใหญ่เลยเนาะ โอ้พระเจ้าว่ะโอ้ God is God ฉันได้ คำอธิษฐานของเจ้าแล้วนะ โอ้พระเจ้าช่วยผมด้วยเถอะ คุณต้องการอำนาจเพื่ออะไร ฉันอยากเป็นนักล่าไดโนเสาร์ที่เก่งที่สุดมึงต้องการกลับไปหาครอบครัวไม่ใช่เหรอไอ้เปรตมึงต้องกลับไปหาลูกเมียมึงนะเว้ยมึงจะมาจมปักที่นี่ไม่ได้นะแล้วกูจะทำพลาดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ตกลงไม่เป็นไรฉันประทับใจในความทะเยอทะยานของเจ้านะ เอาละเอามันไปสุดเหรอ เพิ่มพลังให้คุณ เพิ่มพลังให้เจ้าใช้ Thunderstorm ในการต่อสู้บอส ขอบคุณพระเจ้า โอ้ God มึงไม่กลับไปหาลูกเมียมึงแล้วเหรอมึงตัดใจง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ โอ้โห ผมเอ่อ ผมเก่งอะตอนเนี้ยผมเก่งมากอะแค่ธนูแบบว่าเครื่องฮาคิของผมก็ สามารถชนะพวกมันได้อย่างง่ายดาย ดูสิเนื้อหา เจ้าสายฟ้าทอกระดอก ว่า ว่าโอเคสุ่มมา บอส โอ้สองที่ตายเหรอ พระเจ้าแห่งสายฟ้าเอ้ยสายไฟพระเจ้าต้องใช้ละ เพซิโรซุส โอ้ มีผ่านด่านด้วย อาจเป็นไปไม่ได้ที่จะสู้ด้วยตัวเอง เดี๋ยว อ๋อ มันเป็นเอ่อในฐานะที่จบการศึกษาด้านวิศวกรรม หน้าเสียงกับหน้าไม่เข้ากันเลย ในฐานะที่ฉันจบการศึกษาด้านวิศวกรรม เครื่องกล ฉันจะต้องสร้างป้อมปืนที่โจมตีโดยอัตโนมัติ เยี่ยมเลย เมียแคท อย่าทำน้อง เออ โหโจมตีสัตว์น้อยผู้น่ารักได้อย่างไรกัน แต่ครั้งนี้มันอาจจะน่ารักนะ แต่สัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่านะครับ อาจจะเถื่อนกว่าที่คุณคิดก็ได้ โอเค เย่ป้อมปืนว่ะ <laughs> คือจบจากวิศวกรรมไฟฟ้าเครื่องกลน่ะ แต่มึงใช้ไม้ในการ <laughs> โอ้ สุดยอดเลยลูกเอ้ย เก่งกาจสามารถยิ่งนัก เนี่ยผมอัพโจมตีอัตโนมัติแล้วกันนะฮะ แล้วก็ดูซิ อ่า โอเค อัพมา พาไซซีฟาโลซอรัส โอ้ การอ่านอังกฤษของกูนี่ช่าง มาเวลัสจริงๆ โอ้ มีการจัดอันดับด้วยเออ นมัสการ <laughs> ใช้คำว่านมัสการนะ ซีโรลาบต่อไอ้พวกเคี้ยนี่ <laughs> โอ้ ป้อมปืนกูเป็นเลเวลสองแล้ว สุดยอดเลย โอ้ อัพเกรดป้อม โอ้ ใส่ของป้อมปืนได้ ว้าว สุดยอดเลย อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ อัปเกรดไปเลย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ มีหมวกด้วยเลย ใส่หมวกให้ด้วย กลัวหนาวใช่ไหม ใช่แล้วต้องกลัวหนาวแน่ๆเลยนะ เพราะอากาศมันยิ่งแปรปรวนบ่อยอยู่ ใช่เลย แปรปรวนในการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ไปเปลี่ยนแปลงสมองคนบางคนด้วยแล้วกันนะ บริหารให้มันดีๆหน่อยนะ ทุกคนจะอดตายกันหมดนะ มันไม่ใช่เรื่องเลยนะ เอาละอัพไปเรื่อยๆเลยนะ มาสู้กับบอสดีไหม บอสแห่งเมียแคท ต้องเป็นผัวแคทแน่ๆเลย <laughs> มา ผัวแคท และไอ้แคทมันใคร ปู่เมียแคท ซอมบี้ชัดๆ ไหนดูซิ ว้า <laughs> นัดเดียวท่าน แค่นัดเดียวเท่านั้นแหละ เจ้า โอ้ ไหนะ รอยยิ้มอันสุดแสนเย้ายวนของเธอนั้นทำให้ฉันรู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัวเหลือเกิน เอาละ quest รับ quest มา เออ มันก็ดีเนาะ ผมไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ สองสาม วันได้แล้ว ผมแบบมาอัดเนี้ย มันรู้สึกกระปี้กระเป๋านะ มันไม่รู้สึกแบบเออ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 เป็นซอมบี้นะฮะ เออ รู้สึกแบบ fresh freshy more ตอนนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าพูดอะไรก็ไหลลื่นไปหมดนะครับ พูดมากชิบหายเลยแหละจริงๆอะนะครับ เหมือนเหงานะ เหมือนเหงาเล็กๆน้อยๆ เพราะอัด อัด ไม่ใช่อัด อบ อุด อัด อุดอยู่บ้านอย่างเดียวนะฮะ ทำไมกูต้อง เหมือนกูเป็นโรคจิตอะใช่ไหม แบบแจ้งเตือนมากูต้องกดอะไรเงี้ย เออ โอเค แนะนำให้ไปตีบอสเหรอ มันก็ยังใช้การโจมตีประมาณ เอ่อ ไม่รู้เรื่องมันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ตีมันตาย one shot ตลอดนะเพราะผมเก่งฮะ มาเอาของมาเพิ่มดิ มันมีของอะไรใหม่ให้กูเลยเว้ย มาบอสซึน จากการเลยบอสซึน เออเออโอ้สามทีแน่ ไฮยีน่าน นี่คือตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่านชื่อไม่ทันนะเป็นไร เออนี่ครับมันก็เปิดจากถุง แพ็กเกจของเรา ผู้เชี่ยวอะไรของกู ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้ละนะครับหรืออาจจะมีโอเคมีใช่มีเติมของนั่นเอง โอ้ของฟรีโอ้ โอ้โอ้ ล็อกอินเกมนานเท่าไหร่ถึงจะได้ เฮ้ย ว้าวทรงผมสุดเท่ทั้งหลาย เฮ้ยบูรูมาโอ้โหยูกิ เออมีผมทรงอะไรอีกเนี่ยโอ้ฮาร์ลีควินก็มีเหรอ โอ้ เท่มากเลยนะ เฮ้ยผมจะได้อยากอยากได้ทรงเนี่ยเท่อะแต่หน้าดูเก๋ๆใช่หน้าไม่เข้ากันเลยเฮ้ยใบหน้าเฮ้ยเปลี่ยนใบหน้าได้ จะเอ๋จะเอ๋เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ ทรงหน้าสุดน่ารักพิโคลน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตลกจริงเลย เฮ้ย บาลอนอาชูล่าปะเนี่ย เรา โอ้โหแจกของเยอะมากเลย ว้าว เชื่อมเบสบุ๊กได้ห้าสิบอันโอ้ได้ของอีกของครับ เฮ้ยโอ้เลือกธงประเทศได้ด้วยเหรอ มีประเทศ ประเทศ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 อู้นี่ไงไทยไม่ใช่แล้วมึงประชาชนชาติอะไรเนี่ย นี่ไทยแลนด์แดนอีกิมจิเฮ้อ สุ่มมาป้อมปืนกูต้องเทพ อุ้ยโอ้ เจี๊ยบเรียบด่วน ทามาโกะ ก็เอาเอาอัพอัพโอเคอัพได้มา โอ้ปากเป็ดเอาเฮ้ยแค่ใส่ปากใส่ถุงด้วยเลย เท่จัง อัพโคตรรัวอัพรัวมาก โอเคนะครับก็คงจะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมเอ่อ Primitive ถ้าจบคลิปกูยังจำชื่อเกมไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้เอ่อตรงชื่อคลิปแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นดูนะครับกับเนื้อเรื่องที่ดีงามและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับ สุดยอด สุดยอดมากจริงๆนะครับ เอาว่าสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แล้วกัน ไปแล้วครับผมนะแล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้ะ